รายการโปรด
ลากคอ reaction ก็คืออยู่กันอย่างเงี้ย
ยังไม่จบแค่นี้
มีอะไรคะคุณน้ำ
ฉันบอกแล้วว่าถ้าถ้าฉันคิดชื่อช่วงลากคอมารีแอคคือก็คือลากคอรีแอคจริง
ไม่คือจะบอกว่าลากคอ react จริงเพราะว่า นี่คุมสถานีอยู่
จริง
น้ำมานี่มานี่แล้วลากคออย่างนี้เลยโอเค
ถ้าถ้าคุณน้ำบอกอย่างนี้แสดงว่ามันจะต้องมี
อันอื่น
ๆมีอีกมีอีกวงหนึ่งที่ฉันภูมิใจนำเหนอ
มีอีก เพิ่งจะ comeback ไป
ก็คือวงที่ฉันจะขายเนี่ยชื่อว่า
อืม
The New Six
อ่
อ่า
เป็นวงจากค่าย
า
P Nation
อืม
ก็คือค่ายลุงสายรู้จักไหม
รู้จัก
กังนัมสไตล์
สุดยอด
ใช่
mass มาก
คือ ใช่คือจะบอกว่าเด็กวงเนี้ยเขามาจากรายการลาว
อ่า
ซึ่งเป็นระหว่าง
อืม
เจ วาย พี กับ P Nation ที่จะมาเฟ้นหาบอยกรุ๊ปที่จะเดบิวต์กัน
อ่า อ่า
ซึ่งฝั่ง P Nation เนี่ยก็ได้เดบิวต์มาแล้วเมื่อพฤษภาปีที่แล้ว ชื่อวงว่า
อืม
The New Six ชื่อย่อ ที เอ็น เอ็กซ์
อ่า
อ่า
ก็แอบติ่งอยู่ใช่ไหมล่ะ
ก็ฉันตามตั้งแต่เดบิวต์แล้วไม่อยากจะพูด
อุ้ย
อืมตัวแม่ตัวมัม
ก็อยากจะรู้จักเหลือเกินว่าเป็นยังไง เพราะว่าตัวเนี่ยแบบว่าไม่ค่อยได้ตามเป็นพวกแบบรายการเขาเรียกนะ
อืม Survivor Survivor
เออ ประมาณนั้นเพราะว่าเจ็บกับโปรดิววัน
จริง
วันวัน
ก็ตอนนี้
เจ็บค่ะ
ไม่ได้ตาม Survivor ของทางเกาหลีเท่าไหร่ ไปตาม Survivor ของไทยอยู่รายการหนึ่งนะคะทุกคนเป็น
อืม อ่าฮะ
อืม
รายการตัวเลขก็
แต่ตอนนี้เป็น
เด็กๆงานดีมาก
อ่า K-pop area นะ
ใช่
เราอย่าเพิ่งไป T-pop area
แล้วก็ไม่ spoil ไม่บอกชื่อ บอกแค่ว่าเป็น Survivor ที่เป็นตัวเลขจบ
เจ็ดแปดเก้า
อ่ะ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสี่สิบห้าสิบหกโอเค ไปเข้าเรื่องค่ะเข้า
เข้าเรื่องดีกว่า
แต่เราไปเทียนเอ็กกันสักทีเด้อ
เอ็ม วี
วงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด หก คนนะคะ ก็จะมีแทฮุน
อืม
ที่เป็น leader
อ่ะ
main dance
อ่ะ
คยองจุนที่เป็นพี่ใหญ่แล้วก็ main rap เอ่อ
อืม ฉันชอบเรียนแรปมากค่ะเยอะ
ใช่ main rap ดีมากคนเนี้ยจุนฮยอก
ฉันชอบเมนแรป อืม
จุนฮยอกนี่จะเป็นคล้ายๆ center แล้วก็จะเป็น main dance main
feel visual วงอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วก็จะมีน้องเอ่อชื่ออะไรนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงฉันตื่นเต้นนะแก
หล่อแน่เลยอ่ะ โอ้ย
ฉันไม่เคยขายอย่างเงี้ยเลยเพื่อน
คนเรามันมีลืมกันได้เพราะว่า เอ็น ซี ที ยี่สิบสามคนฉันยังลืมเลยทุกวันนี้
เหลือยี่สิบแล้ว
อย่าพูด ไม่ฟัง อันนี้นะคะสำหรับ iPad เครื่องนี้ไม่มี YouTube Premium ยังไงก็สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้รายการเรายังไม่มีอะไรเลย ใช่ iPad ยังไม่มี YouTube Premium เลยสปอนเซอร์
สำหรับใครที่ต้องการจะติดต่องานก็ติดต่อไปที่ manager เราได้นะคะ หาเงินมาซื้อ YouTube Premium
แปะแปะแปะตรงนี้เลย
อ๋อ
เอ้าลุกขึ้นมาขายก่อน
ก็ฮยอนซูจะเกิดศูนย์สามนะคะก็จะเป็น
อ่า
main ร้องเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็น้องฮวีอึนฮวีก็คือจะเป็น
อืม
produce ของวง
อ๋อเวลาวง
ใช่ main rap ของวงอะไรอย่างนี้ ใช่แล้วก็มักเน่ของเรานะคะซองจุนศูนย์ห้า
อืม
ก็คือ
วิเด็กกว่าเราอีกนะ
ใช่อายุสิบแปดก็คือแบบ
กำลังกรุบ
เขา ใช่เป็น main ร้อง
อ๋อ vocal
ใช่ ใช่จริงๆวงเนี้ยคือเขาทำได้หลายอย่างนะซึ่งตอนนี้เขาออกมาทั้งหมดสามมินิอัลบั้ม
อืม
อัลบั้มแรกคือ Move
อืม
ก็คือเพลงเดบิวต์อัลบั้มสองชื่อ Love Never Die
อ่า
title ชื่อ Love or Die
อ่ะอืม
ส่วนอัลบั้มที่สามเนี่ยก็จะเป็นอ่า Boyhood อัลบั้ม Boyhood
อ่า
ชื่อ ว่า Kick It for Now
มีบั้มเต็มหรือยัง
ยังไม่มีนี่แค่มินิอัลบั้ม
อุ้ยถ้าบั้มเต็มจะขนาดไหน
ใช่แล้วจะบอกว่าอัลบั้มแต่ละอันอะซึ่งฉันซื้อมาละ
อ่า
จะบอกคุ้มค่าแก่เงินมากๆ อัลบั้มคืออัลบั้มจริง
สงสัยต้องมี อี พี Unbox แล้วแหละ
ๆ ใช่ ก็รอซื้ออยู่นะ ก็รอแบบ ก็รอสปอนเซอร์เข้าจะได้ซื้อ
อยาก ก็
Boyhood สักจะฟังเพลงไหนก่อน จะมีสามเพลง ไตเติ้ล
เอ้าไหน
แล้ว
กูทำอยู่
เอางี้เราฟังเพลงเดบิวต์น้องดีกว่าเสร็จแล้วใครที่สนใจก็ไปติดตามน้องกันได้
เดบิวต์น้องอ่ะฮะ
เราจะทิ้งช่องทางการติดต่อของน้องไว้
อ่าฮะ
จะทั้งเป็นทั้ง ไอ จี Official YouTube Official หรือว่าอะไรต่างๆที่ติดตามน้องได้สำหรับคนที่สนใจอยากจะตามน้องต่อนะคะ
TikTok เออใช่ เพลงเดบิวต์ชื่อว่าเพลง Move อาจจะมาแบบฮิปฮอปดุดันนิดนึง
อ่า
เนื้อเพลงประมาณว่าหลีกไปฉันจะเดินทางของฉัน get on my way
ตัวพ่อมาแล้ว
โอ้ตัว
เออ get on my way
ตัวพ่อมาแล้ว
ตัวลูกค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ตัวพ่อแล้วตัวลูกเลยเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็ขึ้นอันนี้เรียกเป็น gen สี่ได้ไหม
Gen สี่ได้
gen สี่เนาะอืม
ปิดท้าย Gen สี่
ใช่เพราะเดี๋ยว gen ห้าจะมาแล้ว
มันจะเป็นเจนห้ามาแล้ว
ใช่ อันนี้อันนี้
แล้วเจนห้า
เออ
คือแบบ
ทุกคนก็คือตัวตึงๆ
ใช
แต่เอาไว้ก่อน
่
แต่ตอนเนี้ยติ่ง gen ห้าหรือ gen สี่อะหลังตึงแล้วนะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เออ
หลัง
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเรา
ดอก
ตังหลังดอไปละ
อ่า เดี๋ยวเรามาดู เอ็ม วี เพลง Move ของ The New Six กันดีกว่าค่ะ อันนี้คือคยองจุน
เดี๋ยวฉันจะหาคนที่ถูกตาต้องใจฉันบ้าง
เออเดี๋ยวเราดูก่อนจะโดนใครตก
อ่ะเรื่องมาเดี๋ยวบอกชื่อ ตอนท้ายคลิป
ได้
ว่าแคทชอบคนนี้แน่เลยเดา
เดี๋ยวลองดูกัน ไอ้พวกผู้ชายทำผมสีอะบอกตรงนะ ไม่รอดหรอก <laughs> นี่มักเน่แน่เลยอะใช่ไหมถ้ามันเดานะ
คนนี้มักเน่
เฮ้ย
ๆอุ้ยชอบทำผมแบบ
เป็นไฮไลท์หลบในนะ
เออ
อันนี้ leader อันนี้ฮยอนซู
จริงๆฉันแอบถูกใจ
ซอสซอสถูกใจแน่ไทยซอสเวอร์
อันนี้จุนฮยอก
ทำไมมีแต่คนเดาออกว่าจอต้องชอบคนไหนวะ <laughs> คือมันดูออกเลยเหรอว่าทรง
ไม่รู้ ดูออกใช่
ชอบทรงแบบไหนอะ เนี่ยดูดิ
มันใช่แน่นอนแบบดูเล่นหูเล่นตามสุดจริตซอสอะ
อุ๊ย เอ็ม วี มันจึ้งนะ ลุงไซนี่เขาเป็นอันนี้แล้วนะนายทุน
สิ่งหนึ่งที่ Amazing คือท่าเต้นเว้ย
ล็อกแล้วล็อกอีกแบบ
จะบอกว่าทีมเราถ้าเต้นทีมเดียวกับที่ออกให้เซเว่นทีน
อ๋อ
อ่า
ทีมสเว
ว่าทำไมท่าเต้นมันแปลกแบบ
เออครูสเว
มันดูแบบมีเอกลักษณ์มันดูแบบ
อืม
จริงๆคนนี้ก็ชอบนะ
พี่ใหญ่คอยองจุน
เห็นไหมเธอหนีไม่พ้นรุ่นใหญ่อยู่ดีเรา
อันนี้โปรดิวเซอร์วง จุนฮวี
เฮ้ยเขามีโปรดิวเซอร์ในวงเองเลยเหรอ
ใช่คือคนเนี้ยคือเขาจะเป็นคนทุกเพลงในอัลบั้มเขาจะมีส่วนหมดเลย compose เอยเขียน lip sync อะไรจะมี
เฮ้ยแต่วงเพิ่งเดย์นะ
ใช่แต่เขาเป็นคนทำตั้งแต่รายการแข่งแล้ว
อู้คุณภาพคุณภาพเกิน
Oh my god เก่งมาก
ใช่แต่ว่าเหมือนแบบก่อนหน้านี้เขาไม่เคย train ที่ไหนมาก่อนเลยเขามาแข่งรายการทีเดียวเลย ใช่เขาเป็นนักกีฬาทีมชาติมาก่อน
นี่คือพรสวรรค์ที่มาพร้อมแสวง
เก่งเกิน โอ้ยไหลจะหลุดยังไงไม่รู้ <laughs> ดูแล้วก็ไหลจะหลุดอ่ะ ดีครับดี แต่คนนี้ดีนะตรงคนนี้แบบ
อันนี้ type เจ้าชายมากอะ
คือแบบเข้าตามากอะคนเนี้ยว่าตรงคนนี้เข้าตามาก ดีดีครับดี ดีครับดี
ก็จบไปแล้วกับเออยังไม่หมดก็จะมี
ดีครับดี เหลืออีกนิดนึง
นิดนึง
ฉันสามารถปักสองคนเลยได้ไหม
ได้ฉันปักทั้งวง
ฉันขอปักเลยสองคน นายหัวส้มกับนายเจ้าชายคนนั้น
หัวส้มนะเจ้าชาย
ฉันขอปักเลย
พอแล้วมันเจ้า
นายหัวส้มนายหัวส้มมันออกมาปุ๊บมันจึ้งตาเลยนะ
อ่าฮะรู้สึกไงบ้าง
อ่ะลองพูดถึงภาพรวม
ถ้าภาพรวมเนี่ยดี ดีครับดีเลยแบบไม่รู้จะพูดอะไรคือมันมันดีอะแล้วแบบเฮ้ยวงคุณภาพนะพอยิ่งได้ยินว่าแบบเอ้ยน้อง produce เองด้วยเออแบบว่า
อ่าฮะ
แบบเรียกอะไร member ในวงมีส่วนร่วมในการทำอัลบั้มทั้งห่มดมีแบบว่ามีชื่อมีอะไรเกี่ยวกับในเพลงคือมันเก่งอะเออแล้วคือวงเพิ่งเดย์อีกแล้วยิ่งมารู้อีกว่าแบบเออมาจากรายการ
ใช
Survival ไม่เคยไป train แล้วคุณภาพขนาดเนี้ย
ใช่แล้วคือคนแต่งก็คือน้องอึนวีอ่ะเขาก่อนหน้าเนี้ยเขาจะโดนแบบตำหนิเรื่องถ้าเป็นก่อนนั้นที่แข่งก็คืออย่างที่บอกว่าเขาแข่งกับ
เก่งอะ อ่า
เจ วาย พี กับ P Nation ที่แบบจะหาเด็กเข้าบริษัทใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็ฝั่งพีเขาโทษนะฝั่ง P Nation เขาบอกว่าอึนวีเขาเหมือนแบบยังไม่เหมาะกับการเป็นไอดอลเท่าไหร่
เพราะว่าไม่เคยผ่านการฝึกมา
อ่า
ใช่แล้วน้องเขาเต้นไม่เก่งด้วยก็เลยโดน complain เรื่องนี้มาบ่อยจนแบบจน คือตอนที่เราเห็นพัฒนาการในเพลง Move แล้วก็อุ๊ยน้องเขาพัฒนาการดีมาก
ใช่
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออมันภูมิใจแต่โดยเฉพาะ comeback ล่าสุดคุณน้องเต้นเก่งมากๆอ่ะ
อืม
เออมันทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยน้องพยายามพัฒนาตัวเองตลอดแนวเพลงก็เหมือนกันที่น้องเขาแต่งคือเขาแต่งทั้งอัลบั้มทุกเพลงอัลบั้มที่เขา
My
อืมอืม
มีส่วน
God
ส่วนเขียนหมดเลยไม่ว่าถ้าไม่เขียนก็อ่า compose เอง
อ่า
เออเขาก็มีส่วนในการควบคุมขั้นตอนการผลิตเขาเขาคือบริษัทเนี้ยดีตรงที่ว่าเขาให้ไอดอลเนี่ยมีเอ่อความเห็น
ได้โชว์
ส่วนรวม
ใช
ศักยภาพเต็มที่
ใช่แต่แต่ค่ายลุงไซคือดีอย่างหนึ่งนั่นแหละคือเขาให้ศิลปินเขามีความคิดเต็มที่เลยอยาก่ทำอะไรทำ
่ ใช ใช่เขาสนับสนุนนะ
ซึ่งตรงนี้บอกตรงว่า
มันก็ดี
ค่ายลุงไซตอบโจทย์ตอบโจทย์อะไรตอบโจทย์นะ
ตอบโจทย์สุดๆเออเนยรู้สึกไงบ้างคะเพลงเมื่อกี้
คายลิ้นทิ้งก่อนนะ
รู้สึกว่าเห็นครั้งแรกที่ทักไปเรื่องท่าเต้นว่ามันแบบมันจึ้งอ่ะ คือมันแบบมันรู้สึกว่าแบบบอกไม่ถูกว่าแบบท่าเต้นมันแบบมันไม่ซ้ำมันโดด
อ่า
อ่าฮะ
เด่นแล้วมันดูแบบมันแปลกตาแต่มันดูเท่และลงตัว
อือหือ
งงว่าเออคือมันแบบมันดีแล้ว
อืม
ทุกคนคือมันเป็นหกคนซึ่งมันเป็นการที่แบบวงที่เป็นเลขคู่ การจะหา center หรือการจะแบบไม่บังคนอ่ะ มันทำได้ยากแต่วงเนี้ยทำได้
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช
ทำได้แล้วรู้สึกว่ามันแบบเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย
่ อ่าฮะ
คือเก่งเกินที่จะแบบ มาเพิ่งเดย์อะ
อืมแล้วก็แต่ว่า
นึกออกปะ
comeback ครั้งเนี้ยจูนายอกจะไม่ได้โปรโมทด้วยเพราะว่าเนื่องจากเออเขามีปัญหาทางสุขภาพเขาก็เลยแบบไม่ได้เข้าร่วมโปรโมทก็เลยน่าเสียดายใช่
เป็นกำลังใจให้น้อง
มีปัญหาเขาเรียกว่าอะไรแพทย์ให้รักษาตัวก่อน
อ่าใช่ปรับสภาพจิตใจก่อนแล้วกันอืม
อืม ใช่ แล้วเพลงต่อไปเป็นเพลง comeback ล่าสุดนะคะชื่อเพลงว่า Kick It for Now จาก ที เอ็น เอ็กซ์
จ้า
เลยบอกไปเลยว่าแนวเพลงแปดสิบน้องแต่งเองหมดจริง
มุยอันนี้คือแต่งเองเหรอ
ๆใช่น้องอึนวีเขียน lip sync เอง compose เอง เสนอแนวทางเองด้วยแบบเสนอ
เกินเกินเก่งเกิน
ใช่จริง
ไม่ต้องมีใครแล้วบอกน้องออกมาทำกันเอง <laughs> สุดยอดเลย
ลุงไซโกรธนะ ลุงไซแบบ
ๆไม่แต่แต่ว่าเป็นบอยกรุ๊ปวงแรกแล้วก็วงเดียวในค่ายนักร้องกรุ๊ปอะ
อ่าอ่า
ทีเอ็น เอ็กซ์คือวงแรก
อ๋อเหรอ
ส่วนมากมีแต่เดี่ยวเหรอ
ใช่ก็จะมีเดี่ยวก็จะมีอ่
โอ้ my
หลังฮยอนอาไงใช่ไหม
า อ่าพี่เอ็นอาร์เจสซี่อีดอนออกแล้วแต่ว่าก่อนนี้เขาก็อยู่ด้วยกันอืมแล้วก็จะมีคาสพี่คาส
เออเออใช่ใช่ ใช่อยู่ด้วยกัน อ่าใช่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 
แล้วก็พี่ไซแล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรพวก อาร์ แอนด์ บี อะไรอย่างงี้อืม่
ใช่ใช
เรามาฟังกันเลยดีกว่า เตรียมใจด้วยนะพูดเลยว่า เอ็ม วี นี้หล่อขึ้นทุกคน
หูยมันขนาดนั้นเลยนะ
ฉันกรี๊ดอะ
แล้วถ้าจันกรีดด้วย
ก็กรี๊ดเลยกรี๊ดออกมาสิครับ
โอเคกรีดออกมาสิ ระบายระบายมันออกมา หาเรืองแสงนั่นใคร
บอย ทู เค
อันนี้ไม่น่าไหวถูก
มันให้อารมณ์แบบ เคป๊อปรุ่นบุกเบิกอ่ะ
อ่า
อืม นี่นะมักเน่ นี่เขายังจุน
เฮ้ย
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นนะคือการแบ่ง part
จริง
แบ่ง part โอเคอะแบ่ง part แบบใครไม่ตกอะเออคนอื่นไม่ตกอะ
อืม นี่น้องอึนฮี
น้องใส่เสื้อกล้าม
อันนี้น้องจุนฮยอกนี่น้องหัวสีแกน้องฮยอนซู
ใช่ดีอันนี้ดีฉันชอบอ่ะ
นี่ leader
นี่เจ้าชายนี่น่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาเริ่มจำได้แล้ว
ถ้าเขาเราจะจำเมนเราได้ก่อนเพราะว่าเตะตาเราปักแล้วสักพักเหนือเมนจะตามมา
เนี่ยฉันชอบท่าเต้นเขามากเลยมันดูตึงๆอ่ะ
อันนี้คุณครูเชเวก็ออกให้เหมือนกัน
อืมอืมฉันชอบเจ้าชายกับนายหัวสีของฉันจังเลยดีเหลือเกินดูไปดูมาน้องหัวสีฉันจะไปโพน้องยังไงไม่รู้ทำไงดีฉันจะปักลูกเลยเหรอดีครับดี
I coming back to you จบ
มันให้อารมณ์แบบช่วงยุค gen สองจะมา gen สามผัดเปลี่ยนอ่ะมันแบบ
อ่าฮะ
อืม
ดี
เฮ้ยดีอ่ะอันนี้อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีแต่ตอนนี้ฉันเริ่มละนายหัวสีของฉันน้องหัวฉี
อ่า เคยเห็นคลิปนี้ป้าในทวิตเตอร์ที่ดังอ่ะที่ปั้นเป็ดอ่ะ
อ๋ออย่าบอกนะ
น้องหัวสีกับใช่
อ๋อ ใช่ไหมที่
พี่ปั้นเป็ดเป็นร้อยตัว
ปั้น สี่ร้อยตัวในหิมะก็คือช่วงนั้นน้องกำลังเตรียมเดบิวต์แต่ว่ายังไม่มีแผนออกมาน้องก็เลยเอาไป
ก็เลยว่า
ไปปั่นเป็ด
ใช่ ใช่
ถ้าจะบอกว่าฉันรีทุกแอคเลยนะไปฉันแบบว่ามีทำเป็นกี่แอคฉันเห็นปุ๊บฉันกดรี
ใช่ฉันฉันเอ็นดูมากเพราะว่า น้องแบบปั่นแล้วมันแบบเป็นเป็ดตัวน้อยๆอ่ะ
เออน่ารักอะชอบมากเลยอะ
เออใช่ก็จะมีสามคนจะมีอึนวีแล้วก็ฮยอนซูแล้วก็จะเป็นซองจูนสามมักเน่ที่แบืบไปนั่งปั้นเป็ด
อ ม
โอ้มาร์กเน่อะขึ้นชื่อว่ามาร์กเน่อะเอ็นดู
ยามว่าง
เรียบร้อยฉันปักโพน้องไปแล้วสำหรับการปั่นเป็ด
ใช่แต่ว่าคนที่ทำเป็ดอะ คนที่นับเป็นอย่างเงี้ยคือฮยอนซูที่วาง
อ่า
ส่วนคนที่เขี่ยหิมะคือซองจุนส่วนคนถ่ายคืออึนวี
อ่า นั่นเรียบร้อย
เออแกมังเน่ก็ชอบไปอย่างนั้นกันสามคนใช่
ดีครับดี
มันเลี้ยงลูกดีการขายของน้ำวันนี้นะคะสำหรับใครที่จะซื้อก็อย่าลืมไปซื้อน้องกันนะคะ
ขายสำเร็จด้วย
จริงตอนเนี้ยจะบอกว่ากำลังดังใน
น่ารักมาก
TikTok ท่อน I saw you deja vu แล้วเออ
อุ้ยแต่มันถ้ามันแม
อ๋อ
Nostalgia deja vu. I'm coming back to you. Nostalgia deja vu. So please stay around.
เออมันต้องมี
ก็กำลังมาอินเตอร์กำลังชอบแบบนี้อินเตอร์กำลังชอบไหลหลุดไหลใคร
ยักษ์ไหล เราเราก็จะเดินอย่างเงี้ยทั้งวันไม่รู้เป็นอะไร
ไหลหลุด เออ ก็โดยรวมก็มีแค่นี้วันนี้ก็จะมา
ขายสำเร็
ค่ะ
ป้าย
จ
สำเร็จจริง
จริงๆวันนี้น้อยคนมากจะรู้จักเวลาเราเอ่ยชื่อไปก็จะแบบเอ้ยใครหรออืม
ใช่ วงไหนคือด้วยความเพิ่งเดย์ด้วยแหละ ปิดท้ายเจน่สี่
ใช ใช่แล้วด้วยความที่แบบน้องเขาเดบิวต์มาใช่ปะแล้วน้องก็ทิ้งช่วงไปแบบเกือบปี
อ่า อืม
แล้วค่อยมา comeback อีกทีก็ตอนเอ่อก่อนพฤษภาประมาณมีนาพฤษภาอะไรงั้น
อืม แต่ฉันเชื่อนะว่าวงคุณภาพอย่างนี้ยังไงคนก็ต้องเห็นว่าแบบเฮ้ยน้องเก่งน้องดีขนาดนี้ยังไงก็ต้องมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นแล้วหนึ่งคนคือน้องจอร์ด
อือหือ
อืม
ใช่
พี่จอดแล้วมั้ง
ไม่ใช่น้องไม่น่าจะน้องอะนะ
น้องจอร์ด
ค่ะก็สำหรับวันนี้กับการ reaction ของเราก็ reaction ไปทั้งหมดสองเพลงสองวง
อ่าฮะ
สามเพลงสองวง
สามเพลง
เออใช่สามเพลงสองวงนะคะ
ไปค่ะทุกคน
อย่าเพิ่งยังไม่ได้ปิดก็วันนี้ reaction ไปทั้งหมดสามเพลงสองวง
อือ
อืม
ก็จะมีเป็นโซโล่ของพี่แทยงในวงเอ็น
หือ อ่าฮะ
ซี ทีแล้วก็มีน้องใหม่ของ
ชาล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 า
ที เอ็กซ์ เอ็น ปะ
ที เอ็น เอ็กซ์
เออนั่นแหละค่ะทุกคน
The Music
เอาไว้แค่นี้ก็สำหรับรายการ
อ่าฮะ
K-Pop Area ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับใครที่ชื่นชอบ รายการของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับ อี พี ต่อไป
เราจะมาลากคอเรียกวันไหนก็รอติดตามชมกันนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะอันยองบ๊ายบาย
บ๊ายบาย คอแห้งอะ